สำบายดีต้อนรับพี่น้องดอนโดนมาแต่อเมริกาเด้อ
สบายดี
เอาน้ำเฮานี่ดอก
แม่เฒ่าจ๊อกพ่อเฒ่าจัน
เออเอาน้ำเอาน้ำแม่เนี่ยเนาะ
ลุงดิดกับเมียเพิ่นมาบ้านแม่เฒ่าพานคือเก่า
สบายดี
กินก็กินของไทยดอนอามาจะบ้านดอนหมดคือเก่า
ไทยดอนมากินของไทยบ้านดอน
เออ ได้ภาษาอังกฤษมื้อนี้นี่
มีแต่ของกินแซ่บๆมีแต่อาหารบ้านเฮาหมดเนาะ
อ่ะเฮ็ด ของจากบ้าน
เพิ่นก็ได้
ล่นล่น
ดอน
มีอั่วเลือด อันนี้ก็คนในเมืองก็สิบ่ฮู้จักดอกหมกเฮ็ดกับแก้
แกงขี้เหล็กใส่ไข่มดแดง
เออพ่อเฒ่าจันแล้วก็ได้กินส้มปลาแบรมส้มปลาตองนะปลาตองฝรั่ง
มีไข่มดแดงหักแต่มันบ่แม่นไข่มุกมันมันหลาย
อืม
มีส้มหมู
แล้วสั่งเขา
พีเซอร์พีเซอร์
ส้มปลาตอง
บ่
อั่วเลือด
บ่ได้ใส่
มกหน่อไม้
แกงหน่อไม้เออบ่แม่น หมกหน่อไม้อ้อมขี้เหล็กนี่นึ่งผักแจ่วปลาแดก
เจียวปลาแดก เจียวมะกอก
เกี่ยว
มื้อนี้ป้าเพิ่นเอาแจ่วตั๊กแตนมาปั่นกินแต่อเมริกาบ่
ไป
มาแต่ใส่ก็
ของ
มาหุง
กระโซ่โซ่
นี่
แคลิฟอร์เนียบ่
ของดีไม่หน่อย
เท็กซัสบ่
เท็กซัสเด้อแจ้วตั๊กแตนนี่นัมเบอร์หนึ่ง
เออ
มาแต่ไกลเด้อ
มีเงินก็บ่ได้กินได้เพิ่นบ่ฮักบ่แพงบ่มาแบ่งให้กินเลย
มันเต้น
บินมาบักไกล
ตั๊กแตนมันเต้นไก่มันเต้นไก่
เออ อ่ะเพิ่น
สถานีรถไฟก็กินสถานีรถยนต์ก็กิน
ข้อยเห็นกระเป๋ากับแจ่วปลาแดกแล้วแล้วย้านฝรั่งเขาอิจฉาแล้ว
บ่คือกันบ่ติ บ่คือว่ะ
อ่ะเชิญเด้อกินข้าวแลงนำกันเบิดสุผู้สุคน คนดอดโดนมาพ้อกันบ่มีหยังกิน
ๆจะมันอยากจำแต่เด้ออันนี้นะ
ลาวโดนโดน
กินเลยได้สำคัญกว่าแนวอื่น
เออ
อยากไหมเลย
กินได้นอนได้เป็นบุญแล้วได้
อืม